ดูเลขที่บ้านก็รู้ว่าชีวิตนี้จะรวยแน่ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามทั้งหมด เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะครับ เวลาผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และสำหรับท่านที่อยากจะเชิญอาจารย์ไปดูฮวงจุ้ยนะครับ หรือว่าอยากจะมาสักยันต์หรือว่าอยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับ ท่านสามารถติดตามแฟนเพจอาจารย์เอกธนกรนะครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าโทรที่เบอร์ทางด้านหน้าได้เช่นกันครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับ ซินแสรวยง่ายนะครับ หรือว่าฮวงจุ้ยรวยง่ายครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับในหัวข้อประเด็นเรื่อง ดูเลขที่บ้านก็รู้ว่าชีวิตนี้จะรวยแน่ ต้องเข้าใจคอนเซปต์ก่อนนะครับคำว่าชีวิตนี้จะรวยแน่ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะรวย หรือยังไม่รวยก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเลขที่บ้านที่เป็นเลขดังนี้นะครับ จริงๆแล้วอาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะ อธิบายก่อน จะดูเลขที่บ้านเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2ตำแหน่งด้วยกัน คือตำแหน่งก่อนทับ เช่น 89 ทับ อันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งก่อนทับ แล้วก็ที่บอกว่าความเป็นตัวเราก็คือหลังทับนะ คือความเป็นบ้านของเรา เช่น 89 ทับ 37 อย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าถ้าจะดูว่าบ้านของเราเนี่ย คือตำแหน่งไหนที่จะรวยหรือไม่รวย ให้ดูจากเลขหลังทับนะ คือว่าง่ายว่าเวลาไปรษณีย์มาส่งเนี่ยเขามาส่งบ้านเราอะนะ คราวนี้ก็จะมีคำถามอีกอันหนึ่งว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับ อย่างเลขที่บ้านเนี่ยนะครับ ในอดีตเนี่ยมันเป็นเลขอันหนึ่ง สมมุติว่า 89 ทับ 37 แต่ปัจจุบันเนี่ยทางการเนี่ยเขามาเปลี่ยนให้เป็นบ้านเลขที่ 89 ทับ 1 ก็ให้ยึดเอาเลขที่บ้านที่เป็นปัจจุบัน โอเคไหม คราวนี้ถ้าสมมุติว่าฟังไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าแหมอาจารย์เมื่อก่อนเลขผมมันดีอยู่แล้วเชียว แล้วทางภาครัฐเนี่ยเขามาเปลี่ยนบ้านผมเลยเป็นเลขที่ไม่ดีเลย อาจจะลองสังเกตครับว่าตอนที่มันเป็นเลขที่อาจารย์บอกว่าอยู่แล้วรวยแน่ อยู่แล้วชีวิตจะดีเนี่ย ที่ผ่านมาในยุคของคุณพ่อคุณแม่ที่มาอยู่บ้านหลังนี้ ชีวิตเป็นแบบไหน หรือว่าก่อนที่จะเปลี่ยนเลขชีวิตเราเป็นแบบไหน แล้วเมื่อเปลี่ยนเลขแล้วอิทธิพลตัวเลขเนี่ยมาส่งผลจริงไหม ก็ลองดูนะครับนะวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อประเด็นเรื่องของชีวิตว่าเลขที่บ้านเนี่ยมันบอกว่าชีวิตนี้เราจะรวยแน่ๆนะครับอ้าวนะบ้านที่มีโอกาสที่ว่าจะรวยนะครับ ชีวิตนี้ต้องรวยแน่ๆนะครับ คือมีเลขดังนี้ครับ เลข 15 15เนี่ยนะครับ จะเป็นเลขที่ ต้องบอกว่าจะรวยเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าใครที่อยู่บ้านเลขที่15นะคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่คุณเข้าหาผู้ใหญ่เข้าไว้ เขาจะให้การช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณให้โอกาสคุณบางคนให้ทุนด้วยซ้ำไป หรือบางคนให้ที่บอกว่าเอ้ยอ่ะลองทำที่ที่ดินตรงนี้นะ แล้วเราก็จะมีช่องทางว่าผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ อันนี้คือเลขที่15เนี่ยคุณอยู่แล้วรวยแน่1551นะเหมือนกัน ต่อมาเลขที่2442นะ24หรือว่า42เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่า เวลาคุณไปอยู่ไหนก็แล้วแต่จะมีคุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงเข้าไว้ นะแล้วพยายามพูดออดอ้อนเข้าไว้หรือว่าถ้าเกิดว่า คุณ ถ้าเป็นการค้าขาย ก็จะต้องพยายามแบบว่า พูดคุยเก่งๆอ้อนเก่งๆซี้เก่งๆสนิทเก่งๆคุณก็จะรวยครับนะคนที่อยู่บ้านเลขที่2442ต่อมาคนที่อยู่บ้านเลขที่3663อันนี้ต้องบอกว่าถ้าทำราชการคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการขนส่งจะเป็นใหญ่เป็นโตเช่นกันนะถ้ามีโอกาสนะ ลองทำดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายจะดีมากนะครับถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงก็ต้องพยายามแบบที่เรียกว่าเวลาเข้าหาผู้ชายเนี่ยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็ให้น้ำหอมมันหอมๆหน่อยถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เหมือนกันคุณเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะต้องเวลาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ให้ดูมีความขยันขันแข็ง นะครับ นะนี่คือบ้านที่3663นะนี่ก็คือคุณก็รวยแน่ ต่อมาเลขที่7887นะ7887นี่คนที่อยู่เลขที่7887นี่จะรวยเพราะว่าโชคลาภนะการเสี่ยงโชคแต่ว่าชีวิตมันจะเหมือนกับผกผัน นะชีวิตมันจะเหมือนกับผกผันคือว่าง่ายๆว่าต้องมีอาชีพหลักเป็นของตัวเองส่วนจะเสี่ยงโชคเนี่ยก็คือซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่แต่ว่า ด้วยอิทธิพลของเลขบ้านเนี่ยมันจะทำให้เราไปติดเรื่องของการพนัน บางครั้งมันก็จะพลิกมารวยบางครั้งมันก็พลิกไปจนได้เป็นเลขที่มีอิทธิพลของความร่ำรวยได้ไวแล้วก็จนได้ไวเช่นกันเพราะฉะนั้นเองคือเอาง่ายๆว่าดวงชะตาเนี้ยมันจะรวยจากโชคฟุกเพราะฉะนั้นเองคือเมื่อเราได้เงินมาแล้วก็ต้องหมั่นพยายามทำบุญนะหรือถ้าเกิดว่ามีโอกาส เอาตัวเองไปข้องเกี่ยวต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับพวก สถานบันเทิงเหล้าอะไรแบบนี้เหล้ายาดองคนต่างชาติไอ้แบบนี้ก็โอเคคือไปได้อยู่ก็คือมีดวงชะตาจะรวยหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับเทาๆหน่อยก็จะรวย นะนี่คือบ้านเลขที่78กับ87ต่อมามีเลขอีกนะครับก็คือเลข 5665 เลขที่บ้าน 5665 เนี่ยคุณให้คุณเกิดมายากจนขนาดไหนก็แล้วแต่บ้านหลังนี้จะชักพาคุณ ทำให้คุณมีโอกาสร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้จากการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขายหรือการเป็นครูบาอาจารย์คนการเป็นนักฝึกอบรม ไปไปมามาไปหรือว่าในปัจจุบันเขาเรียกว่าโค้ชนะกลายไปเป็นโค้ชต่างๆในที่สุดแล้วไปไปมามามันก็ทำให้คุณเนี่ยเป็นที่รู้จักก็มีคนเข้ามานับถือมากมายนำโอกาสต่างๆมาให้คุณนะหรือนะครับหรือในที่นี้คือเป็นคนทำอาหารเก่งนะไปไปมามาก็คือเหมือนกับว่าอาจจะไปเป็นพวกบล็อกเกอร์เป็นพวกวิจารณ์หรือเป็นพวกที่เขาเรียกว่าเป็นการสอนทำอาหารอบรมการทำอาหารแบบนี้ครับนะหรือว่า6556นี่ไม่ใช่รวยธรรมดานะจะเป็นเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่โต นะเพราะนั้นเองถ้ามีโอกาสคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะแต่ว่าเวลาคิดเนี่ยเวลาทำเนี่ยต้องทำจากเล็กไปหาใหญ่นะก็คุณจะร่ำรวยได้ ต่อมาเลขที่4664นะบ้านเลขที่4664นี่ ก็เป็นอีกหนึ่งเลขที่บ้านครับที่อยู่แล้วก็จะสร้างความร่ำรวยให้กับเจ้าของบ้านได้นะครับ แต่ว่า4664เนี่ยถ้าทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ อาหารการกินความสวยความงามหรือว่าการขายของผ่านโซเชียลต่างๆโอ้โห รวยหนักเลยนะรวยหนักเลยนะนี่คือเลขที่จะสื่อถึงความร่ำรวย ต่อมามันมีอีกนะครับส่วนใครที่แหมฟังแล้วอาจารย์แล้วโดดไปโดดมามันจะมีเลขผมเปล่าก็ฟังให้จบคลิปนะฟังให้จบคลิปนะต่อไปเลขที่1661นะ1661นี่ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายนี่จะต้องดูสง่างามแต่งตัวสะอาดสะอ้านคนอยู่บ้านหลังนี้นะ แล้วจะรวยนะบ้านหลังนี้ถ้าทำอาหารนี่นะโอ้โหใช้ไฟแบบเขาเรียกว่าเหมือนผักบุ้งไฟแดงนะ ชู้สู้เลยแบบนี้นะโอ้โหรวยหนักเลยนะหรือนะครับบ้านหลังนี้ถ้ามีโอกาสทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ เขาเรียกธุรกิจที่มันดูหรูหราดูความน่าเชื่อถือดูไฮโซขายกระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมโอ้บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะอาจารย์แล้วถ้าเกิดผมจนอยู่อ้าวจนอยู่ก็ลองเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในโหมดของการเป็นพนักงานของพวกแบรนด์เนมให้ได้ ก็คือเราเข้าไปอยู่ในนั้นก่อนพอไปอยู่ในนั้นเสร็จปุ๊บเราเห็นลู่ทางว่าเอ้ยเราเอารองเท้าไปขายไหม เราไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไปขโมยเขานะหมายถึงว่าเรามีลู่ทางนะว่าเฮ้ยรุ่นนี้มัน limited เราซื้อปุ๊บแล้วเราไปขายส่วนต่างเพราะมันเอามายากได้ยากอะไรแบบเนี้ยเป็นต้น อันนี้ก็คืออีกช่องทางหนึ่งสำหรับคน1661นี่นะ หรือว่าคุณจะเอาตัวคุณเป็นนายแบบนางแบบนะหรือบางคนขายน้ำหอมเนี่ยนะโอ้โหรวยมากเลย1661ต่อไปเลขที่บ้าน2882โอ้โหเลขที่นี้นี่นะก็ต้องบอกว่า เป็นเลขที่เขาเรียกว่าถูกเปจนรวย ถูกเปจนรวย ถ้าเป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นข้าราชการทั้งปวงเนี่ยมีคนแบบเขาเรียกว่าพิศวาสนะมายัดใต้โต๊ะให้นะมีมาพิศวาสนะแต่ต้องระวังนะชีวิตนี้ ถ้าสมมุติว่าเราไปรับแบบเขาเรียกว่าไม่ฉลาดเฉลียวเนี่ยจะมีคดีความได้นะครับนะจะมีคดีความได้ เพราะว่าคดีจากลายเซ็นที่เราไปเซ็นไว้เนี่ยนะจะสร้างปัญหาให้กับเราได้ แต่ถ้าเกิดว่าแบ็คดีมีช่องทางดีคุณก็รวยได้เช่นกัน ถ้าเป็นผู้หญิงคนที่อยู่บ้านเลขที่ 28นี่นะก็ต้องบอกว่า เป็นเลขที่บ้านที่เขาเรียกว่ามีหนุ่มมาติดเขาจะซื้อรถซื้อบ้านให้กับคุณ แต่ก็ต้องฉลาดนิดนึงครับ ไม่งั้นเนี่ยเขาก็ให้คุณอยู่บ้านของเขาถึงเวลาเฉดหัวคุณออกนะครับ แต่ถ้าเกิดจะซื้อบ้านให้เรานี่ก็บอกว่าพี่คะพี่ขา ช่วยซื้อแล้วก็ช่วยโอนเป็นเลขเป็นบ้านเป็นชื่อหนูด้วยแบบนี้ก็น่าจะ work อยู่นะครับนะกล้าขอก็เขาคงกล้าให้นะครับ เพราะว่าเลขที่ 2882 นี่เป็นเลขเรียกว่าใจใหญ่ใจนักเลง นะครับ ต่อมา เลขที่ 35 53 3553 นี่นะ จะรวยเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ทำงาน โอ้โห นี่ต้องบอกว่าอย่างนี้เลย ทำงานอย่างหนักหน่วง แต่มันก็จะมีลู่ทาง บางคนเขาเรียกว่าเป็นผู้ติดตาม ผู้หลักผู้ใหญ่ นะ เสร็จแล้วตัวเองก็ไปเห็นลู่ทาง พอไปเห็นลู่ทางก็เขาเรียกว่าอะไร ก็อาจจะมีการค่อยๆลงทุนหรือว่าค่อยๆเรียนรู้ไป หรือในบางคนผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาไว้ใจเราแล้ว ในที่สุดแล้วเขาก็ยกธุรกิจกิจการให้เราทำเอง นะ บางคนเนี่ยกลายเป็นว่า แรกๆเนี่ยไปทำงานแล้วก็ทำแทนเลย พอทำแทนวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยก็ออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเอง พอเริ่มมีทุนมาทำเป็นธุรกิจของตัวเองที่ได้ไปเป็นเขาเรียกว่าไปทำงานกับผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่ก็เลยผลักดันตัวเราออกทุนให้อะไรให้แบบนี้นะ5335นี่นะโอเคมาก ถ้าเป็นข้าราชการเป็นทหารตำรวจนี่กลายเป็นว่าหุ่นเชิดเขาจะชักพานำพาคุณ ไว้ใจให้คุณเป็นที่เขาเรียกว่าไว้อกไว้ใจแล้วเขาก็จะผลักดันคุณให้ขึ้นไปตำแหน่งสูงมีเงินมีทอง นะ มาอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายแล้ว นะครับก็คือเลขที่4774อันนี้จะรวยได้เพราะว่าการค้าขายนะแต่ว่ามันใช้เวลาสะสมในความร่ำรวยใช้เวลานานอยู่แต่ว่าก็จะรวยนะครับถ้ามีโอกาสทำธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้าขายไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์ สามารถทำได้นะครับแต่ดวงชะตานี้คนที่อยู่ในบ้านเลขที่4774เนี่ยจะเป็นคนที่ พูดไม่เก่ง นะแต่ต้องพยายามฝึกหน่อยต้องพยายามฝึกหน่อยอาศัยว่าเขาได้เป็นคนจริงใจนะถึงจะโอเคนะครับ แล้วก็ 4774 นะบ้านหลังนี้ก็จะรวยส่วนเลขที่บ้านที่อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าเลขที่ของคนที่จะรวย นะในเลขที่บ้านก็มีเท่านี้อาจารย์ครับนี่อาจจะมีคนถามอาจารย์ครับอย่างผมเนี่ยมันอย่างเช่น36อาจารย์บอกว่า3663มันจะรวยแต่ว่าของผมมันมีศูนย์มากั้นอาจารย์นะอย่างเช่น306เงี้ยมันจะรวยไหมอาจารย์เลขศูนย์มากั้น ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็น คือถ้ามันมีเลขอะไรที่มันมากั้นนะ มันก็ ถ้ามันไม่ใช่คู่ดาวที่อาจารย์ได้บอกไปหรือว่าคู่เลขที่อาจารย์ได้บอกไปเนี่ยมันก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย work อ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย work นะอย่างเช่นไอ้เรื่องเลขศูนย์เนี่ยอาจารย์ก็ได้เล่าไปในคลิปหนึ่งว่าคนที่มีบ้านเลขศูนย์ต้องรู้ นะคราวนี้เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆมาเล่าไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องอันนี้เอาว่าบ้านของคนที่อยู่แล้วรวย ใครฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปฟังต้นคลิปนะฟังแล้วจดตัวเลขออกมาเลยนะว่าเฮ้ยมีเลขที่บ้านอะไรบ้างนะว่ามีเลขที่บ้านอะไรบ้างจะรวยรวยเพราะอะไรนะอาจารย์ก็เล่ารายละเอียดไว้ส่วนคนที่ไม่ได้มีเลขที่อาจารย์ได้เล่ามานี่นะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป <laughs> นะแล้วเกิดมีโอกาสในการเลือกเลขที่บ้านเลือกเลขที่คอนโดนะครับห้องที่เราอยู่ก็ให้เลือกเลขที่อาจารย์พูดไปว่าเป็นเลขที่รวยนะครับความจริงนะถ้าเรามีโอกาสได้ไปมีเพื่อนที่เขารวยๆลองดูครับว่าเฮ้ยตัวเองอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่เธออยู่บ้านที่เท่าไหร่คุณอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่หรอถ้ามีโอกาสสนิทกันนะลองถามอาจารย์จากประสบการณ์อาจารย์เลยนะ คนที่มีเลขที่อาจารย์ได้เล่าไปทั้งหมดอ่ะ มันจะรวยจริงๆนี่พูดเรื่องจริงนะแต่ว่า ลักษณะการรวยแต่ละคนไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับเลขที่บ้านอ่ะ แล้วในบ้านหลังนั้นเนี่ยทุกคนมันจะรวยเหมือนกันหมดไหม มันก็จริงๆมันก็มีตัวตัดอีกก็คือวันเดือนปีเกิดอะไรแบบนี้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะรวยจริงๆคนที่อยู่ในบ้านเหล่านี้นะลองไปสังเกตดู นะครับสรุปแบบไวๆอีกทีหนึ่งบ้านที่อยู่แล้วจะรวยคือมีเลขที่15นะครับ51 36 63 24 42 78 87แล้วก็56 65 46 64 16 61 28 82 3553 4774อ้าวนะก็ขอให้รวยทุกๆคนนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะดูดวงอาจารย์เป็นการส่วนตัวนะก็ฝากไว้นะครับท่านสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ทางด้านหน้านะ0854491499 หรือว่า Facebook Fanpage ค้นหาไปอาจารย์เอกธนกรซินแสรวยง่ายนะครับหรือว่าฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยส่วนสำนักอาจารย์มีสักยันต์ด้วยนะอาจารย์เนี่ยมีสักยันต์มีดูดวงแต่ว่าช่วงนี้โควิดไม่รับสักแล้วก็ไม่รับดูดวงแบบเจอตัวนะดูทางโทรศัพท์ไปก่อนนะครับแม่นเหมือนกันรับรองได้นะครับ ก็ มีปัญหาปรึกษากันนะสุดท้ายนี้อาจารย์อวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตจะทำการสิ่งใดมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความสมหวังทุกประการสวัสดีครับ